มาเกมที่สองนะ
And remember to check the whiteboard for help.
อะไรอะมัน ก็เซนเซอร์เกลือ มันก็ไม้ กางเขน
There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful.
บาบาร่าเจอเซียโจมตีทุกคน ไปครับน้องชาย เก็บของครับเก็บของ เอาไม่นิ่งกันหมดอ่ะไปเร็ว ไอ้ไปไปไหนอ่ะ มาไป ไปปิ๊ก ไม่พูดวะ เม เม
I managed to get a copy of the key.
ทำไมเวลามันแค่สองนาทีวะ
Left it on the desk for you.
เฮ้ย
ต้องปรับดัดยากขึ้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เฉพาะด่านหรือเปล่า เก็บไปไปหาผีแล้วไปหาผีกัน
แบบว่า
ปิดไปเลยเฮ้ย
ให้เป็นไม่พูดวะ
กุญแจครับน้องชายเมย์ไปเก็บมาดิ
ตัดเออ
ถ้าเก็บแล้วเป็นคนเปิดนะ เอ้า ทำไมเปิดได้เลยวะ กูเก็บมาตอนไหนเนี่ยกุญแจ
เอา
ไปด่านนี้ไม่เคยเล่นว่ะ แปลกๆกว่าด่านเนี้ย มันไม่เคยเห็นเลยอะ เออมันเหมือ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 นเปลี่ยนมุมเลยนี่ไงห้องครัวที่เราเคย
มันเปลี่ยนมุมปะ
เคยเข้ามา โจโจกับผี มีมีประตูหลังบ้านด้วย
เป็นแค่ทะลุมาอีกฝั่ง ใช่ใช่
ชั้นสองก่อนแล้วกูว่า จังหวะเนี้ยเฮ้ยสิบองศาตรงนี้ไม่ต้องไปไหนไกลแล้วห้องครัวเลย เฮ้ยล่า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 ถุย
อ้อม
โอเคเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะทุกคน
เป็นแค่มีสามชั้นก่อ
อ๋อมีชั้นใต้ชั้นใต้หลังคาด้วยใช่ปะ
น่าจะ
เฮ้ยมันมีเสียงคนเดินด้วยเร็วมากเลย ตั้งกล้องแล้วนะ ไม่ไม่เสียงเดินแบบว่า
กูเดินอยู่บนบ้าน
ข้างหูกูเลยอะแบบเสียงผีอะ ไปลองงี้ดีกว่าเชื่อกู
อืม
ผีมันอยู่เอ้ยนี่ไงนี่ไงอยู่นี่ นี่
แหลกกันวะ
มันห้องครัว อยู่ในห้องครัวเลยผีอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงสององศา
ใช่
สี่องศา
อุ้ยหนึ่งองศา มีเสียงเดิน มีเสียงเดินหนึ่งองศาเลยเมื่อกี้ โอ้โหโหโหสองสามองศา ศูนย์องศา ลบหนึ่งโชว์ดิ ลบศูนย์แล้ว หนาวไหมหนาวไหม เมื่อกี้ เมื่อกี้ศูนย์เมื่อกี้ลบศูนย์
ดูดิ
เมื่อกี้มันลงไปลบศูนย์องศาเลยอะ ปีลบศูนย์ลบศูนย์ลบศูนย์เมื่อกี้
คอนเอาปากบอก
เอ้ยแต่ว่าแต่ว่ามันมันยังอยู่อะศูนย์หนึ่งสองอยู่แค่นั้นศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองลบศูนย์ลบศูนย์เออ
หนาวชัวร์
ศูนย์หนึ่งสองอยู่แค่นั้นศูนย์หนึ่งสองแล้วก็ลบศูนย์
ลบศูนย์
ศูนย์หนึ่งสองลบศูนย์อยู่แค่นั้น เอาเดี๋ยวมันจะลงได้อีกไหม
ไม่มีรอยนิ้วมือเลยแฮะ
เราเอาของมาเซ็ตกันมาเซ็ตของกัน เฮ้ยลบลบศูนย์ ลบศูนย์องศาเมควันออกปากกูปะ ยัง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 
อ่ะห่านแล้วกูเดินออกมาละ
ถ้าควันออกปากเดี๋ยวต้องเห็นด้วยตัวเองก็ต้องเห็นเหมือนกัน
ไอ้ปิดมันยืนนิ่ง เฮ้ย
มันผีสิงปะวะ <laughs>
<laughs>
เมย์อย่าเอาเทอร์โมเทอร์โมมิเตอร์ติดตัวไว้นะ เอาเทอร์โมมิเตอร์ติดตัวไว้
ฮะ
เราต้องเอาอะไรเข้าไปอีกวะ
โอ้โหเมื่อกี้ผีมันขึ้นไปเจ็ดแล้ว
Spirit Box มา Spirit Box นี่แหละ โนหนึ่งแห่งวงการ
ดูแบบ
เราใช้ crucifix ใช่ปะ ใช่ บาบาร่าเจอเซีย
อืมฮึ
อืม
มึงรีบเหรอ
Hello Are you here? Where are you?
เอา
Where are you? Where are you? Where are you?
เมย์เข้ามาดิเมย์ เมย์เข้ามาหน่อย
มีกดออมแฮะ
กูกลัว
แป๊บนึง
Where are you?
สัตว์
ไม่ตอบ Where are you? Where are you? Give us a sign. เข้าไปเข้าไป Give us a sign. Give us a sign. Are you here? Where are you?
จะกลับมา
Where are you? โอ้ย พูดจนเมื่อยแล้วไอ้เหี้ย
มันไม่ล่าเลยอ่ะผีอะ
โอเค
โหดิมันหยับทรายไหม
เฮ้ยมาแล้วว่ะไอ้ปิ๊ด
พอมีกดออฟ
โดนผีสิงเมื่อกี้เนี่ยหายไปนานเลย นี่มันพูดแล้วไม่มันมันไม่พูดกับกูเลยวะ spirit box งั้นรอรอรอให้มันให้มันดูอย่างเงี้ย
ไหน
ค่อยพูด มี ghost orb ปะ
อะไรปินไม่พูด
มี ghost orb ไหม
ฮัลโหล โบ
ไปดูอันนี้เทอร์โมมิเตอร์อีกดิเทอร์โมมิเตอร์เออ ไอ้ปิ๊ดทำที่อะไรเนี่ย มีมามีมามีมีเข้ามามี
แป๊บแป๊บ
เฮ้ยเมย์ลบเก้าเมื่อกี้
แล้วมันเดินแล้วเนี่ย
ลบเก้าเลยลบเก้าเลย
เหรอตรงไหน
เมื่อกี้นอกห้องลบเก้า
ห้องครัวไหม ห้องครัวไหม
นี่มันปิดไฟวะ ไอ้นะ
เดี๋ยวมาก่อน
ทำไม
ไม่จะตายเหรอมึงเดินลงมาก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้เราก็เข้ามาดิเข้ามาดิมันลบเก้าเมื่อกี้ เมย์เอาเอาเราเอาแล้วมามาส่องดิมันมันปิดไฟเล่นเมื่อกี้ไม่มีรอยนิ้วมืออยู่
ไม่ กลัว
โอ้เมื่อกี้ ส่องลบเก้าเลย
เธอมันจะละ
เฮ้ย
ไอปิดเดินไปละ
มันเดิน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 
แล้วมันไม่พูดเหรอ
เฮ้ยหนาวไหมหนาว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  freezing ได้ฐานแรงละ freeze ไปมาดิไป
ฟิชชิง
freezing เหรอเมื่อกี้เนี่ย freezing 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 ไอออกปากหนาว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  แต่ไม่เขียนเฮียอะไรให้กูเลย ลองดู Ghost Orb ไปดีนะเมย์ ลบสิบเอ็ดอะไอ้เหี้ย ลบสิบเอ็ดเลย Show yourself now come on Show yourself Show yourself now ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มีรอยมือมีรอยมือ
โว้วโว้วโว้วรอยในมือรอยในมือเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายแป๊บนึง
เห็นไหมเนี่ย
อยู่อยู่อยู่ไหนกลับไปไว้ก่อนไปไปอยู่อยู่กับเมย์เมย์เมย์อยู่กันเดี๋ยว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 กลับมา เทอร์โมมิเตอร์ไม่ต้องใช้ละเพราะมันหนาวละ มันต้องหาความจริงเกี่ยวกับอุณหภูมิอีกอะ ไป น้องชาย อ่าเอากล้องถ่ายรูปมาถ่ายก่อนโอเค เราต้องสำรวจให้ครบนะ ไม่ล่าไม่ล่า
มันล่าไหมอยู่เท่าไหร่
อยู่ประมาณห้า ห้าหก วันนั้น เฮ้ยไปดิเฮ้ยมารอหน้าประตูเนี่ยไป มีไม้กางเขนอยู่ไม่ต้องกลัว
งาน
ถ่ายรูปเราส่องส่องใหม่ถ่ายรูป เหยียดเค Show yourself now
เปลี่ยนอุปกรณ์
Motherfuck หำแข็ง
แต่ยังมึงอยู่คนเดียว
มานี่แล้ว กูหนาวจนหำแข็งแล้วเนี่ย ผีชื่อว่าอะไรนะผีชื่อว่าอะไรนะ
คุณเล่
บาบาร่าจาเซีย
บาบาร่า
บาบาร่าจาเซียบาบาร่า บาบาร่า show yourself บาบาร่า show yourself show yourself บาบาร่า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  บาบาร่า บาบาร่า show yourself อะไรนะ
เฮ้ยเดินบนทรายแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
มันเดินบนทรายแล้ว
ไม่ได้เดินไม่ได้เดินไม่มีไม่มี
ไปบนเกลือ
บาบาร่า just
เออ เป็นเสมเล่
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
โมมันจะล่า
เมื่อกี้นี้มันมันโชว์โชว์ตัวละ
ตอนนี้อยู่ที่เจ็ด
บาบาร่า show yourself บาบาร่าบาบาร่า โอเคไปละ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 
ขึ้นเก้าแล้วนะโม
ช่วยกูหน่อยครับมารับกูหน่อย ยังประตูกับผีกันโอเค ดูกูถ่ายรูปผีโคตรชัดเลยเฮีย
ก็ลงไปสอง
ถ่ายรูปผีได้ด้วยดูดิ มีคนเฮียมึงลองกล้องไปถือดู ถ่ายรูปผีโคตรชัดอะเมื่อกี้เนี่ยลองไปถือแล้วมองดูดูรูปล่าสุดที่ถ่ายเห็นปะ
เอาดิ
เนี่ย อืมเห็นเงาไหม
ไหนพี่วะเงานั่นเหรอ
เด่นๆเลยอะ
เห็น
แล้วมีเพลงกันนะเมื่อกี้เนี่ย
อืมอีเดอก
ตึงตึงตึงอะไรก็หมดแล้วมันมาตอนที่มันโชว์ตัวอยู่
เพลงอะไร ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไฟข้างบนบ้านกระพริบอะ
ไม่มีกดออฟจริงอ่ะ
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยกูจะ spirit box บายโม
มันจะล่าเลย ปะ
channel บาบาร่า show yourself บาบาร่า บาบาร่า Are you here? เข้าไปกูดิไป เมเมเข้ามาหน่อย เยอะๆเลยชอบ เฮ้ยมันเหยียบเกลือแล้วนะ บาบาร่า are you here? Are you here?
บอก แล้วอ่ะ
Where are you? ไปเข้ามาใกล้หน่อย Where are you? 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นตัวน้อนเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูไม่ถือกล้องไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นป่ะเป็นตัวเลยอะตัวน้อยๆอ่ะ
เห็นเห็นเห็น
บาบาร่า are you here? Where are you? Where are you? ชิบหายแล้วล่ะ กูขึ้นบนละกูขึ้นบนละไอ้เหี้ย ขึ้นบนละกูขึ้นบนละ นั่งนั่งวิ่งนั่งวิ่งนั่งวิ่งไปนั่งวิ่งไปมันคานมาโคตรเร็วเลยไป ไปคานขึ้นบนไปวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนไป วิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งเอาวิ่ง หายละหายละหายละ
หายลายัง
เย็ดเคไอผีกาก เมื่อกี้มันล่าว่ะแล้วกูเปิดเครื่องที่นี่ไว้ตลอดทางเลย เมื่อกี้นั่งวิ่งวิ่งโคตรเร็วเลยสัส วิ่งหนีมาชั้นบนดิเหี้ยโคตรเท่เลยเรา เมื่อกี้อ่ะติดตูดไอ้เหี้ยไปเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยมึงล่าอีกละ ไปเนี่ยไปเนี่ยมาห้องนี้ไปขึ้นข้างบนเลย ไปเนี่ยมานี่มาห้องนี้มาห้องนี้กู เอาอยู่ข้างในเหรอเมย์
มาดูกันว่ากูจะตายไหมนะ
หาแล้วหาแล้วหาแล้ว
ไปยัง
กูเพิ่งเดินลงมาแม่งล่า ยัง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 กำลังเดินลงไป
มึงเดินลงมายัง
เมย์อยู่ไหนเมื่อกี้อยู่ข้างในเหมือนกันเหรอ อยู่ตรงไหนอะ
ใช่เขานั่งหันหลังอยู่
เมื่อกี้เนี่ยห้องไหน
ห้องแรกเลยอะตอนเดินเข้ามาประตู
ห้องเนี้ยนะ ตอนอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
เอาอยู่นี่เหรอหลังประตูนี่เหรอ
มึงเห็นกูไหม
เอาเมย์เอาอีกแล้ว เชี่ยล่าบ่อยมากเชี่ย เงียบเงียบไว้เงียบไว้ ขวา
แล้วกล้าหรอปะ
เอาไอ้ไปหลุด เมย์ไหนเมย์
เนี่ยออกมาละ
ตอนมันล่าเมื่อกี้เมย์อยู่ข้างไหนปะ
อยู่
มันมันก็
กูอยู่หน้าประตูเลย
เฮ้ยมันล่าบ่อยมากเลยเมย์ดิ แสดงว่ามันน่าจะเป็น demon demon เนี่ยกันหนาวปะวะ
ใช่ล่าบ่อยมาก ดุจัดอะ
freezing
อืมผู้รอบรู้กูไปละ อีกปีละ
เมย์เดากันไหมว่าเป็น demon เพราะมันด้าดุจริงๆเว้ยไม่มีตัวไหนที่ล่าแม่งนาทีขนาดเนี้ยคือกูเพิ่งออกจากห้องเพิ่งลงมาชั้นชั้นสองแม่งล่าอีกละ
หึ
ช่วยกูไหมเมย์ เออ
มีสิทธิ์
เมื่อกี้เนี้ย อดใช้ไอ้นี่เลย crucifix เลย เมย์เมย์
กูคือไม่มีเคี้ยอะไรเลยแล้วกูนั่งหันหลัง
เอาอีกรอบเมย์เอาอีกรอบไหมกูมีไม้กางเขนเขาเนี่ย
โอ้โหหึ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงมีอีกรอบนึงอีกรอบอีกรอบนึงจะพาขึ้นชั้นสองแล้วก็วางกางเขนไว้ตรงบันไดเลยพอมันจะเดินขึ้นมามันก็จะโดน
ไม่เอา
stun แล้วเราก็แอบในห้องเชื่อเขา เมย์จะให้กูอยู่คนเดียวจริงๆเหรอ
ไม่เอา
ตายเป็นตายวะ
ไม่อยากเข้าไปดิ
มาขอ quest ก่อนแล้วกัน
ออกมา
Are you here? Come on now.
Come on.
อ่ะล่าแล้วโมเยี่ยมเลย
Come on. I wanna play you. I wanna play. I wanna play with you. I wanna play with you. Hunt me now. Wow.
เออมันไม่มี demon เว้ยมันมีแค่
มี demon ด้วย
เวทแล้วก็แบนชีไม่มี
อากาศหนาวนะ อากาศหนาวนะ ดูดีๆ
ไม่มี
เอามัน fingerprint ด้วยเหรอ
อากาศหนาวกับ fingerprint
เออว่ะ I wanna play with you.
มันมีรอย นิ้วมือ
Come here, come on. Come here, come on.
ก็บัญชี
Hunt me now. Hunt me. Hunt me now. I wanna play with you. Where are you? Babala. Babala. Babala, come on. Babala. Come on, Babala. Just here. Babala, just here. Babala, just here. Babala. Babala. Babala, Babala, Babala.
เอาเถอะมันมีหลักฐานอื่นแล้วอะ
Join with me. I wanna play with you. Now, come on, please. Please. Come here. Come here, hunt me now. Are you angry? Are you angry?
ไอ้เหี้ยโอ้ยโมค่า sanity มึงน้อยมากสามเปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ละ
Are you here? Are you here?
เออ
Are you here? Hunt me now. Hunt me.
ค่า sanity โมสามเปอร์เซ็นต์เอ้ศูนย์ เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
Hunt me. Hunt me.
ปิดรถหนีละไอ้เหี้ย
Hunt me now. Come on. <laughs> I wanna play with you.
เฮ้ย
I wanna play with you. Come on, guys.
ของตกไอ้เหี้ยกิ้งไปเลยเลย
I wanna play with you.
มันเดินมันเดินอยู่ในห้องครัว
Come on, are you here? Where are you? Where are you?
มันจะล่าแล้วโม
Babala, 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 Babala. Are you here? Babala, are you here? Babala, Babala, are you here? Whoa. Nice, nice play. Nice play for piano.
ป้าไปยืนพูดอยู่คนเดียวไม่
<laughs> Come on, hunt me now.
ตอบ
ว้าว เรียบร้อย เอาแล้ว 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 มา ล่าแล้ว มาล่าแล้วมาล่าแล้วเราเราเราดูผลงานกัน
Stop are you crazy?
เราดูผลงานกัน ไม่ไม่มันปิดประตูอ่ะ
มันไม่ได้ล่า
เอาเหรอเอาเหรออ๋อแล้วเมื่อกี้คืออะไร
มันอยู่แค่สี่เอง
I wanna play with you. Come on. Come on. Hunt me.
หนีได้ปะวะกูตอบก่อนบัญชีไป
What the fuck? What the fuck?
ปานะโม
ไปไม่ได้เมย์กูอยู่ข้างล่าง Nice play.
ไม่เงย
Nice play for piano.
ถ้าอยากเจอนู่นไปยืนในห้องครัวเนาะเจอแน่นอน
มึงท้ากูแล้วนะเมย์
อะไรกูไม่ได้หามึงเร็วๆอยากไปแล้ว
ได้เลย Babala, are you here? Babala, run again, run again. Babala, Babala, are you here?
มึงอะรัน
Are you here? Babala. So nice play, piano. Babala. Are you serious?
ผีบอกกูขี้เกียจเล่นกับมันแล้วไอ้เหี้ย
Are you serious? Hunt me
Are you crazy?
again now, please. Hunt me again now, please. Fuck you, asshole.
What the fuck?
แล้ว
What the fuck? Hunt me again now, please. Hunt me again now, please.
เออ เซ็ง
<laughs> มีรอก่อนอยากได้อยากให้ quest สุดท้ายมันเสร็จว่ะ เดินเหยียบเนี่ย crucifix เนี่ย
ไปวางไว้ตรงเคาน์เตอร์อะเดี๋ยวมันก็เหยียบ
โอ้ยไปเถอะไอ้เหี้ย
เนี่ย มันปาของลงอยู่ละ
โอเคถือว่ากูหมดความสามารถละไปเถอะ ชิบหายไอ้เหี้ยไปขนาดนั้นแล้วยังไม่อันนั้นกูอีก เฮ้ยเห็นตลอดเลยปะตอนเมื่อกี้เนี่ย
อยากเห็นตัวมันปะเนี่ยดูในกล้อง
เห็นตัวมันเลยเหรอ
โอ้บ่อยชิบหาย ตัวมันน้อยไงแต่มันอยู่หลังเคาน์เตอร์น่ะ
จริงไหมเนี่ยเห็นบ่อยเลยเหรอ <laughs> ยังเห็นบ่อยเหี้ยอ๋อพวกกูเข้าไปกวนมันปะ
จริง
กูเข้าไปกวนมันใช่ปะมันเลยแบบชอบแบบปรากฏตัวให้เห็น
ไม่ชอบทำของตก
แต่ก็จะปรากฏตัวตรงที่มันอยู่ ลาเหรอ
ไอ้น่ะมาล่าแล้ว อ้าว
อ๋อทำไมไฟขึ้นอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันขึ้นละ นั่นไง
มันมันมันเปิดไฟเหรอ
เปิดไฟไง น่าจะ น่ะล่าแล้วก็เลิกล่าไอ้เหี้ยเฮียเฮีย
ไปเถอะงั้นอะตอบอะไรงั้นอะ
ชอบบัญชีเหรอ ไม่รู้ว่าใช่บัญชีไหม
ก็แบนชีเมย์
บัญชีกับเรทแต่ก็คงบัญชีแหละ
อืม เวทจะลอย ไปไป
เรทน่าจะมีกดออฟปะวะ
กดเลยแล้วกัน เรื่องสุดท้ายยังไม่ได้ว่ะ ไป
มาดูว่าตอบถูกไหมนะคะ
แบนชี แบนชีครับโอ้โหได้ร้อยหนึ่งเลยนะเมย์เมื่อกี้
เฮ้ยถูก
โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปติดผีแบบเฮี้ยมากเลย
ใช่
โอเคก็อยู่ดีก็มีคนหายไปแบบ แบบจะไปก็ไปอ่ะไอ้เหี้ย โอเคก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ไปละบ๊ายบายเจอกัน
ปิดแม่ง